ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 17 มกราคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังด้วย เราไป ชมนะเราไป ชมกันเลย วันนี้ครับแนวทางชุดบน473 73 437 37 473 73 437 37ท่านผู้ชม ลอยลมบน ใบแดงนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยหลักหน่วย เบ่งปันทานหลักหน่วยล่างเอกเมืองย่า2456 2456นะท่านผู้ชม2456 4ตัวนะแนวทางหลักหน่วยล่างนะแนวทางหลักหน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดเต็มล่าง เอกเมืองย่า22 24 25 26 32 34 35 36 52 54 55 56 72 74 75 76นะท่านผู้ชม ก็ไล่ไป คลิปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้ แต้ม10หน่วยบนวันชัย แต้ม10หน่วยบนวันชัย01367 01367นะ01367 5ชุด เบ่งปัน5ชุด โทษทีเบ่งปัน5ตัวนะ3สูตรชูนต่อไปครับผมใบนี้ แต้ม10หน่วยบนนะแต้ม10หน่วยบน ก็อดีตผ่านเท่าที่2สูตรนะมาจากอดีตนะ2สูตรนะ ก็แบ่งปันชูนแต้ม9ชูนแต้ม9นะ ต่อไปครับผมใบนี้นภัสแจ่มจรัสศรีนภัสแจ่มจรัสศรี ก็แบ่งปัน204 328 547 518 205 425 549 519นภัสแจ่มจรัสศรีนะ แนวทาง3ตัวคูณ6ประตูนะ3ตัวคูณ6ประตู ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางคู่2ตัว39 36 30 32 37 09 06 29 26เบ่งปัน9ชุดนะเบ่งปัน9ชุด เบ่งปัน9ชุด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม แต้มมารวม10หน่วย79แต้มมารวม10หน่วยเบ่งปันเต็ม7เต็ม9เบ่งปันเต็ม7เต็ม9นะ สูตรที่1กับสูตรที่2ต่อไปครับผมใบนี้ครับขุนเดชเต้มรวมล่าง ขุนเดชเต้มรวมล่าง ก็แบ่งปัน1 2 3 4 1 2 3 4 6 1 2 3 4 6เบ่งปัน5ตัวนะ เบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับนะท่านผู้ชม ใบนี้ครับ3ตัวตรองจัดแต้ม509 518 527 536 545 554 563 572 581 590ก็แบ่งปัน10ชุดนะแบ่งปัน10ชุด ต่อไปนะต่อไปครับใบนี้ ต่อไปครับใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบนะ590 590 590ท่านผู้ชมโทษทีนะ2345นะไม่ใช่590นะ2345 2345อดีตนะ อดีตนะ4ตัวนะ4ตัวผ่านตัว4ตัวผ่านตัวนะ2345 2345ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันเด่น7 8 9 3 4 5วิ่ง7รอง9 3 7 3 9 4 7 4 9 5 7 5 9 6คู่นะ ก็แบ่งปัน6คู่ให้พิจารณา แบ่งปัน6คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับล่าง ดับล่าง359อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3ดับ5ดับ9นะ ดับ3ตัวนะดับ3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้บนดินแผ่นฟ้าครบล่า อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี่ครับ456 78901 456 78901 เป็ดตัวนะแบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณา4 5 6 7 8 9 0 1 ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบนวันชัยนะ เด่นบนวันชัยใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ3ตัวร้อยสิบร้อยหน่วย10หน่วย สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันตัวใดเราไปชมกันเลย7169 7169จับคู่71 76 79 16 19 69 71 76 79 16 19 69ต่อไปครับผมใบนี้ เอกเมืองย่า10ล่า2589 2589นะ2589 2589 4ตัวนะแบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา เดี๋ยวทาน10ล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับหลัก10บน หลัก10บน ก็แบ่งปัน2 2 3 4 5 2 3 4 5 10บนแบบ4ตัวยาวๆนะ2 3 4 5หลัก10บนนะ ในทันที่แล้ว9801เดี๋ยวทันใหม่นี้2 3 4 5 ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มล่าง เอกเมืองย่า 012679 012679 นะ 012679 นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับปู38 296 96 704 714 0414 แนวทาง10ล่าง04หน่วยล่าง89 08 09 48 49 08 09 48 49 ต่อไปครับผมใบนี้ครับวิ่ง 4บนล่าง 6 4 3 6 7 8 7 6 4 3 3 6 9 7 8 ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย หลักร้อย2ตัวหลักสิบ4ตัวหลักหน่วย บางครั้งหลายตัวบางครั้งก็ น้อยตัว หลักร้อย04หลักสิบ2 3 4 5หลักหน่วย8 6 7 8 6 7นะท่านผู้ชม จับชุดเอาเองนะจับชุดเอาเอง ต่อไปครับผมใบนี้ครับแบ่งปันสูตร2ตัวบน อดีตพันกลับตัวด้วยนะ97 96 87 86นะแบ่งปัน4ชุดนะเน้น97 97 79เนาะการด้วยการกลับตัวด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับหน่วยบนตัวเดียวอดีตยาวๆนะ4สูตรหลักหน่วยชูนนะ ชูน4ตัวเดียวรอง71นะชูน4รอง71 ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม